DPU กูรูธุรกิจ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์
DPU กูรูธุรกิจสัปดาห์นี้จะพาคุณไปเจาะลึกธุรกิจเสื้อผ้า ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีตลาดที่กำลังเติบโต พบกับหัวใจหลักของการบริหาร และเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของธุรกิจเสื้อผ้ากับ สาม ช่วงของรายการ เยี่ยมชมโรงงานผลิตเสื้อผ้าส่งออก และสนทนากับเจ้าของธุรกิจถึงปัจจัยหลักของการบริหารงานในช่วงพาดูกูรูธุรกิจ จากนั้นพบกับการสัมภาษณ์ในช่วงกูรูขั้นเทพ พบกูรูรับเชิญที่จะมาวิเคราะห์การทำธุรกิจ พร้อมกับแง่คิดดีๆในการประกอบธุรกิจ ปัจจุบันตลาดของการทำธุรกิจเสื้อผ้ามีการแข่งขันสูง ปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อการแข่งขันธุรกิจเสื้อผ้า พบกับคำตอบนี้ได้ในช่วงกูรูเศรษฐกิจ ช่วงกูรูเศรษฐกิจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการ DPU กูรูธุรกิจ รายการดีๆที่จะติดคมความคิดทางธุรกิจและเศรษฐกิจนะครับทุกคนนะครับ นี่เป็นช่วงแรกของวันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องของ DPU กูรูเศรษฐกิจ เรื่องที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นเรื่องของเสื้อผ้าส่งออกนะครับ เรามาดูกันซิว่าโอกาสของ เอส เอ็ม อี ในธุรกิจนี้มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เริ่มต้นจากรูปถัดไปก่อนนะครับ เราพูดถึงภาพรวมของประเทศนะครับ มูลค่าการส่งออกของเสื้อผ้านะครับ รวมทั้ง เอส เอ็ม อี ทั้งธุรกิจใหญ่เนี่ยรวมๆกันแล้วอยู่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านต่อปีนะครับช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วถ้าเราเจาะดูเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะครับในช่วง ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบสี่ สอง ปีเพิ่มจาก สองหมื่น ล้านเป็น สามหมื่น ล้านนะครับ และคาดกันว่าถ้ายังแนวโน้มยังเป็นอย่างนี้ต่อไป อีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้าอาจจะขึ้นถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านถึง สี่หมื่น ล้านได้นะครับ แนวโน้มภาพรวมมันคงที่ แต่พอมาดู เอส เอ็ม อี เติบโตขึ้นนะครับ แสดงว่า เอส เอ็ม อี เองต้องทำอะไรได้ดีขึ้นแน่ๆนะครับ เอส เอ็ม อี คงมีกลยุทธ์ เอส เอ็ม อี คงมีหนทางในการเติบโตในตลาดเหล่านี้นะครับ และนี่คือเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ รูปต่อไปครับ ผมขอพูดถึงรูปแบบการทำธุรกิจของ เอส เอ็ม อี ในอดีตก่อนนะครับ เมื่อก่อนเรามีโรงงานเสื้อผ้า เรามีที่ตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ เราจะขายยังไง วิธีการของ เอส เอ็ม อี ในสมัยก่อนก็คือหาตัวแทนนะครับ หรือไม่ก็งานแสดงสินค้า นี่กำลังพูดถึง เอส เอ็ม อี ที่ส่งออกนะครับ ช่องทางในอดีตถูกจำกัดไว้แค่ผลิตแล้ว หาคนขายให้ หรือไม่ก็ถ้ามีเงินหน่อยก็เอาไปออกงานแสดงสินค้านะครับ แล้วถึงจะตีตลาดต่างประเทศได้นะครับ ด้วยข้อจำกัดพวกนี้แหละครับ ช่วงหลาย ๆ ปีก่อนหน้านี้ เอส เอ็ม อี ถึงโตยาก แล้วด้วยการที่เราต้องผ่านตัวแทน การที่เราต้องผ่านงานแสดงสินค้านะครับ หมายความว่าจะต้องเจอการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง เมื่อการแข่งขันเยอะ เอส เอ็ม อี มีอำนาจตั้งราคาได้น้อย กำไรน้อย เติบโตยาก นั่นคือกำแพงของ เอส เอ็ม อี ในอดีต เราถึงได้เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยธุรกิจเสื้อผ้าของ เอส เอ็ม อี ที่ส่งออก มันไม่ได้รุ่งโรจน์ชัชวาลเหมือนกับหลาย ๆ sector หลาย ๆ ภาคเศรษฐกิจที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้แล้วครับ ตอนนี้สถานการณ์ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ลองดูเพิ่มเติมนะครับ ในรูปถัดไปครับ เอส เอ็ม อี สมัยใหม่ วิธีการที่เขาใช้ในการทำตลาดนะครับ เขาก้าวข้ามข้อจำกัดเก่าๆนะครับ ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา ถ้าใครใช้ Facebook ใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ เราจะเห็นวิธีการขายเสื้อผ้าที่หลากหลาย รูปแบบเสื้อผ้าที่หลากหลายมากกว่าเดิมนะครับ มีทั้งคนเอาเสื้อผ้าจากต่างประเทศเข้ามาขายในบ้านเรานะครับ และ เอส เอ็ม อี ของเราเองทราบไหมครับ เขาสามารถเข้าถึงตลาดได้โดยทั่วโลกนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปงานแสดงสินค้านะครับ เขาเริ่มต้นโดยวิธีการที่แตกต่างกันนะครับ ผมขอเล่า สองสาม กรณีที่น่าสนใจนะครับ คือ ตัว เอส เอ็ม อี เองนะครับ เมื่อก่อนเป็นนักศึกษาแล้วสนใจที่จะทำธุรกิจนะครับ อยากจะทำเสื้อผ้าไทยส่งออกไปต่างประเทศนะครับ ระหว่างที่เรียนหนังสือ เลยไปลงทะเบียนเรียนในต่างประเทศในมหาวิทยาลัยที่มีข้อตกลงแลกเปลี่ยนกัน หากลุ่มเพื่อน เข้า Facebook ต่อมาเมื่อเขากลับมาในเมืองไทยยังติดต่อกันนะครับ แล้วใช้กลยุทธ์ทางการตลาดทางโซเชียลมีเดียเข้ามา เขาใช้กลุ่มเพื่อนเหล่านี้เป็นคนกระจายสินค้า เขาใช้พื้นที่เหล่านี้นะครับในการโฆษณาแล้วเขาก็เริ่มทำธุรกิจส่งเสื้อผ้าไปต่างประเทศได้นะครับ นั่นคือเคสที่หนึ่งนะครับ ยังมีกรณีหนึ่งนะครับ ตัวเขาเป็นคนไทยมีอายุค่อนข้างมากแล้ว นะครับ แต่ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนสนใจเรื่องเทคโนโลยีนะครับ จากร้านเสื้อผ้าเล็กๆ กลับเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนที่ไปที่หาดใหญ่เมื่อไหร่เขาสนใจที่จะไปหานะครับ เพราะว่าเขาใช้วิธีการปากต่อปากระหว่างนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวที่ผ่านมานะครับ เขาคุยกับไกด์ เขาคุยกับคนนำเที่ยว บอกว่าให้ช่วยแจกนามบัตรให้หน่อย ใครจะสนใจตัดเสื้อผ้านะครับ ให้มาที่เขา แรกๆ ลูกค้านะครับ โดยเฉพาะชาวมาเลเซีย ชาวสิงคโปร์มาตัดเสื้อผ้าตัดสูท แต่หลังจากนั้นลูกค้าหลายๆคนเปลี่ยนกลายเป็น ตัวแทนขายของเขานะครับ ตลาดโตได้นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ทั้งสองกรณีนี้เริ่มต้นจาก Cyber Marketing นะครับ กรณีที่สามก็ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ แต่เป็นธุรกิจที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ Cyber Marketing กลับเข้ามาช่วยในการทำตลาดเสริมนะครับ เราเห็นแนวโน้มทางธุรกิจมาแล้วนะครับ เราเห็นรูปแบบการทำธุรกิจของ เอส เอ็ม อี ที่จะเจาะตลาดเสื้อผ้าต่างประเทศที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ คราวนี้มาดูซิว่าถ้าเกิดเรามองในมุมของผู้ประกอบการนะครับ อะไรบ้างที่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในการทำตลาดนี้นะครับ เราถามผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเสื้อผ้าส่งออกที่เป็น เอส เอ็ม อี เราเจาะเฉพาะรุ่นใหม่นะครับ คือผู้ประกอบการอายุตั้งแต่ หมายถึงอายุช่วงธุรกิจนะครับ ไม่เกิน ห้า ปีนะครับ ที่เริ่มทำตลาดต่างประเทศจำนวน ห้าสิบ รายนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เราให้ผู้ประกอบการถามก็คำถามง่ายๆว่า ถ้าอยากจะทำธุรกิจนี้ให้เกิด อะไรคือสิ่งสำคัญนะครับ เราก็ให้ค่อยคะแนนจาก หนึ่ง คะแนนคือสำคัญน้อยที่สุด ห้า คะแนนคือสำคัญมากที่สุดนะครับ ปัจจัย ห้า อันดับแรกนะครับ ประกอบด้วย หนึ่ง นะครับ ต้องรู้จักลูกค้า มีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนนะครับ ถามทุกรายทุกรายบอกเหมือนกันเลยว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถจะทำเสื้อผ้าโหล เสื้อผ้าเหมือนคนอื่น แล้วขายให้ลูกค้าต่างประเทศได้นะครับ ลูกค้าต่างประเทศจะยอมซื้อจากเราต้องมีจุดเด่นนะครับ บางคนทำเสื้อผ้าโดยใช้ลวดลายของไทย บางคนใช้เสื้อผ้าลายผสม บางคนใช้เสื้อผ้าที่เป็นลายแบบตะวันตกนะครับ แต่มีความทันสมัยและใส่ลูกเล่นเข้าไปนะครับ ที่สำคัญคือทุกคนตอบเหมือนกัน เขามาถึงวันนี้ได้ เพราะว่าเขารู้จักลูกค้า เขารู้จักเขาจะขายกลุ่มไหนนะครับ เพราะฉะนั้นหมดยุคที่จะทำตลาดโดยการเจาะลูกค้าทุกคนแล้ว ตอนนี้เราต้องรู้ว่าลูกค้าของเราคือใครนะครับ ต่อมานะครับ ลูกค้าบินไปหายากนะครับ แต่เราพบลูกค้าได้ทุกวัน Cyber Marketing คือทางลัดนะครับ เขาพูดกันเรื่อง Cyber Marketing ก็คือเครื่องวาร์ปที่จะย้ายเราจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้ ตอนนี้ด้วย Cyber Marketing ด้วยวิธีการที่ถูกต้อง เราสามารถทำให้โลกทั้งโลกกลายเป็นตลาดของเราได้นะครับ นี่คือปัจจัยที่สองนะครับ ลองนึกดูว่าแค่เมืองจีนประชากรเป็นพันล้านนะครับ เราเข้าถึงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเขา ลูกค้าเราก็มหาศาลแล้วนะครับ Cyber Marketing เป็นประตูและเป็นกุญแจสำคัญของ เอส เอ็ม อี ในการส่งออกนะครับ เราไม่ได้พูดถึงการส่งออกเสื้อผ้าทีละ ห้าพัน หกพัน ชุดนะครับ เอส เอ็ม อี รุ่นใหม่เขาส่งออกเสื้อผ้าจำนวนน้อย มูลค่าเพิ่มสูง ลูกค้าเจาะเป็นรายๆนะครับ แต่เขาก็ยังอยู่ได้นะครับ ต่อมานะครับ รู้จักรักษาลูกค้า นะครับ เวลาลูกค้าซื้อของเรา โดยเฉพาะลูกค้าจากต่างประเทศนะครับ เราไม่ได้ ไปตั้งขายตามร้านอย่างเดียว บางครั้งเราส่งผ่านพัสดุ บางครั้งเราฝากคนอื่นไปนะครับ ด้วยวิธีการส่งที่แตกต่างนะครับ นึกถึงภาพของเวลาเราสั่งหนังสือจากร้านหนังสือออนไลน์ ถ้าหนังสือมาหาเราแล้วมันอยู่ในสภาพดี อยู่ในกล่องสวยงามที่เราคาดไว้ เราจะรู้สึกดีกับร้านนั้น แล้วต่อไปเราจะเชื่อถือนะครับ แต่ถ้าเกิดกลับมาปุ๊บหนังสือบุบบูบี้เปียกน้ำมาไม่ตรงเวลาหายบ้างไม่ครบบ้าง ความเชื่อถือจะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการรักษาลูกค้านะครับ นอกจากเรื่องคุณภาพ นอกจากเรื่องของ ความสัมพันธ์เรื่องการติดต่ออย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ การส่งสินค้าก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับ แล้วมีบางรายนะครับ ใช้ห่อสินค้านี่แหละเป็นตัวโฆษณาด้วยนะครับ บริษัทที่ส่งสินค้าบางบริษัทเขาจะมีแพ็กเกจเป็นของตัวเอง มีโลโก้ของตัวเองนะครับ เราก็ทำได้ เปิดกล่องมาปุ๊บ เจอห่อข้างในสวยงาม สิ่งแรกที่ลูกค้าเห็นคือหีบห่อคือโลโก้ของเรา แบบนั้นเราโฆษณาได้นะครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ แผนการตลาดต้องชัดเจนนะครับ อย่าปล่อยให้มันเป็นไปตามบุญตามกรรมนะครับ ต้องวางแผนแล้วว่า สาม เดือนนี้ ห้า เดือนหน้า แปด เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไง เราได้ลูกค้าคนนี้มา เราจะถามเขาเมื่อไหร่ จะคุยกับเขาเมื่อไหร่อีกนะครับ นั่นคือแผนการตลาดที่ชัดเจนนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจนะครับ อย่ามองว่าเราจะขายอย่างเดียวนะครับ บางครั้งเราขายได้มากขึ้น เมื่อเราร่วมมือกับคนคู่แข่งจากที่อื่นมากขึ้นด้วยนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งมันจะโยงไปสู่การพูดถึง เอ อี ซี หลังจากนี้ด้วยนะครับ มีธุรกิจเสื้อผ้าของไทย ที่เมื่อก่อน มองว่าธุรกิจเสื้อผ้าต่างประเทศที่เข้ามาเป็นคู่แข่ง แต่หลังจากนั้นนะครับ รุ่นลูกมาสืบทอดกิจการ เขาเปลี่ยนวิธีคิด จากธุรกิจเล็กๆนะครับ จับมือกับนักธุรกิจจากจีน เอาเสื้อผ้าบางอย่างจากจีนมาขาย แล้วตัวเองก็เอาเสื้อผ้าของตัวเอง ไปขายที่จีนด้วยโดยใช้การค้าแบบแลกเปลี่ยนกันแบบนี้นะครับทำให้คนที่เคยจะมาเป็นคู่แข่งกลายเป็นพันธมิตร เราส่งออกได้มากขึ้น เขาขายของได้เรามากในบ้านเราได้มากขึ้น ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า win-win ทางธุรกิจครับ แล้วในประเด็นสุดท้ายที่ผมจะพูดในวันนี้ในรูปถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องของ เอ อี ซี นะครับ ทุกคนพูดกันถึง เอ อี ซี คู่แข่งจะเข้ามานะครับ แต่ผมมองว่าจริงๆแล้วโอกาสเข้ามาพร้อมกับคู่แข่งด้วยนะครับ ตลาดที่โตขึ้นนะครับ แล้วก็การที่ธุรกิจมีคู่แข่งเข้ามามากขึ้น ด้านหนึ่งจะบีบให้เรามีความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึง เอ อี ซี แล้วมองเป็นอุปสรรค เราจะรู้สึกถอดใจ ผมอยากจะให้มองว่า เอ อี ซี คือโอกาสนะครับ อย่างที่เล่าเมื่อกี้นะครับ บางคนเปลี่ยนจากคู่แข่งให้กลายเป็น partner ทางธุรกิจนะครับ เราก็ทำได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการที่คู่แข่งเข้ามา ทำให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเยอะครับ กลยุทธ์บางอย่าง ลูกเล่นบางอย่างนะครับ มีประโยชน์ เราเจอจากคู่แข่ง เราเรียนรู้จากคู่แข่ง เราเอามาใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากไว้สุดท้ายนะครับ ในทางธุรกิจมีคนสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งมองว่าอะไรที่เข้ามาคือปัญหา แต่อีกกลุ่มหนึ่งมองว่าอะไรที่เข้ามาล้วนเป็นโอกาสทั้งนั้นนะครับ ผู้ประกอบการครับ เอส เอ็ม อี ครับ ท่านผู้ชมครับ ชีวิต ชะตาของธุรกิจจะเป็นยังไง มันขึ้นอยู่กับการมอง ถ้าเรามองมันเป็นโอกาส เราจะปรับตัว ถ้าเรามองมันเป็นวิกฤต เราจะเสียกำลังใจนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่ควรเลือกคือเลือกมองสิ่งที่เข้ามาให้เป็นโอกาสครับ สำหรับช่วง DPU กูรูเศรษฐกิจในวันนี้ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ช่วงต่อไปพาดูกูรูธุรกิจ จะพาคุณไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตเสื้อผ้าส่งออก และสนทนากับคุณสุธาสินีโกศลพิสิทธิ์เจ้าของธุรกิจเสื้อผ้าที่จะเปิดเผยเคล็ดลับที่ทำให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ